สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 สำหรับนักเรียนในระดับชั้นป.6 นะคะ ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นวิชาเรียนของวิชาวิทยาการคำนวณ นะคะ ในห้องเรียนวิทยาการคำนวณ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กัน นะคะ ในเรื่องของ แนวคิดเชิงคำนวณ นะคะ ซึ่งสาระการเรียนรู้แกนกลางก็คือ ตัวอย่างปัญหา เช่นเกม OX โปรแกรมที่มีการคำนวณ โปรแกรมที่มีตัวละครหลายตัว มีการสั่งงานที่แตกต่างกัน หรือ มีการสื่อสารระหว่างกัน การเดินทางไปโรงเรียน ด้วยวิธีการต่างๆ สาระของวันนี้ก็จะเป็นการคิดนะคะ อย่างเป็นระบบ ซึ่งจะอยู่ในตัวชี้วัด ก็คือการใช้เหตุผล เชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบาย การทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากหาอย่างง่าย นะคะ เดี๋ยวก็คือจากที่ครูพูดนะคะ ก็คือคำสำคัญก็คือแนวคิดเชิงคำนวณ
โดยก่อนเราจะออกแบบนะคะอัลกอริทึมหรือ
นะคะ
แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงานเราควรที่จะพิจารณานะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดปัญหาให้อย่างละเอียดนะคะแล้วก็ถี่ถ้วนนะคะก่อนที่เราจะ ออกแบบนะคะแล้วก็ คือคล้ายกับ ต้องพิจารณาถึงปัญหาแล้วถึงจะไปออกแบบ โดยเราสามารถใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะมาใช้ในการพิจารณาปัญหาจะทำให้เรายังไงก็คือจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบนะคะไม่ซับซ้อนปัญหาจะไม่เกิดความซับซ้อนนะคะแล้วก็ใช้แนวคิดเชิงคำนวณมาแก้ปัญหานะคะผลดีก็คือจะทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบและก็ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูกันต่อนะคะว่า สิ่งที่นักเรียนนะคะต้องคิดตามต่อไปคืออะไร นั่นก็คือแนวคิดเชิงคำนวณ แนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร นะคะบางคนจะไม่คุ้นหูกับคำคำนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักว่า แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยค่ะ มันคืออะไรและลักษณะของมันสามารถใช้แก้ปัญหา นะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะได้อย่างไรบ้าง นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอน การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหา เป็นการแก้ปัญหาโดยใช้วิธีคิดอย่างเป็นระบบ ซึ่งผู้เรียนต้องเรียนรู้และแยกส่วนประกอบ และการแยกย่อยของปัญหา การคิดเชิงนามธรรม หารูปแบบของปัญหา และนำมาออกแบบนะคะ แสดงลำดับขั้นตอน กระบวนการต่างๆในการแก้ไขปัญหา ก็คือเราเรียนรู้ถึงการแยกส่วนนะคะ แล้วก็นำมาออกแบบนะคะ ออกแบบแสดงการแก้ปัญหาโดยเรียงตามลำดับขั้นตอนนะคะ แนวคิดเชิงคำนวณจะประกอบด้วยส่วนสำคัญปลีกย่อยนะคะ 4 ส่วน ซึ่งจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็คือการแยกส่วนประกอบของปัญหา การคิดเชิงนามธรรม การหารูปแบบของปัญหา และการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหา เรามาดูส่วนแรกนะคะ ก็คือการแยกส่วนประกอบของปัญหา เป็นกระบวนการแบ่งแยกส่วนประกอบของปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการแก้ปัญหา ต่อไป การคิดเชิงนามธรรม การคิดเชิงนามธรรมเป็นการมุ่งความคิดไปที่ข้อมูลเป็นสำคัญ และคัดกรองส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เพื่อให้จดจ่อเฉพาะสิ่งที่ต้องการที่จะทำเท่านั้น 3. การหารูปแบบของปัญหา การหารูปแบบของปัญหาจะเป็นกระบวนการหาความสัมพันธ์ของปัญหา โดยการเปรียบเทียบ การจัดกลุ่ม การเรียงลำดับ และส่วนประกอบที่ 4 ส่วนประกอบสุดท้าย ก็จะเป็นการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ การออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหา จะเป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผน การแก้ไขปัญหาที่ซึ่งสามารถทำได้โดยหลายวิธี ก็จะมีวิธีการต่างๆนะคะ ในการวางแผนการแก้ปัญหาก็จะได้แก่การเขียนข้อความนะคะ การวาดภาพ การใช้สัญลักษณ์ จากที่คุณครูพูดมานะคะ ทั้ง 4 ส่วนประกอบ ก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ที่จะต้องมีในแนวคิดเชิงคำนวณ สรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่ง แนวคิดเชิงคำนวณจะต้องประกอบด้วยส่วนสำคัญ 4 ส่วน มีอะไรบ้างคะนักเรียน มี 1. การแยกส่วนประกอบของปัญหา 2. การคิดเชิงนามธรรม 3. การหารูปแบบหา และ 4. การออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหา ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นโจทย์นะคะ โจทย์เกมในการแก้ปัญหา โดยโจทย์ก็คือ เกมภาพที่หายไป ให้นักเรียนออกแบบลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการพิจารณาปัญหา โดยจากภาพนะคะที่ขึ้นบนหน้าจอก็จะมีภาพของสัตว์อะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ภาพแรกนะคะ นับจากซ้ายก็คือ ไก่เขียวนะคะ ไก่เขียวส้ม เพนกวินสีดำขาว ตัวที่ 3 ไก่สีอะไรคะ ก็คือไก่ส้มส้ม 4 ก็จะเป็นเพนกวินดำขาว และตำแหน่งที่เขาเว้น ให้นักเรียนต้องการหาก็คือ 5 และ 6 ใช่ไหมคะ แล้วต่อไปถัดไปดูลำดับที่ 7 ก็จะเป็นไก่ส้มส้ม ลำดับที่ 8 เพนกวินดำขาว ลำดับที่ 9 ไก่เขียวส้ม และลำดับที่ 10 ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นเพนกวิน ดำขาว แต่จากโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียน นะคะ หาว่า ลำดับที่ 5 และลำดับที่ 6 จะเป็นภาพของสัตว์ชนิดใด และสัตว์ชนิดนั้น นะคะ โดยเขาจะให้ระบุสีด้วยว่า สีเนี่ยเป็นสีอะไร ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการจัดลำดับการออกแบบการแก้ปัญหาเราจะใช้วิธีการอย่างไร ต่อไปเราก็หารูปแบบ ของปัญหา โดยรูปแบบปัญหาก็จะเป็นได้ดังตารางนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่ก็คือตำแหน่งที่1ถึง10นะคะ จากภาพเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีตัวละครก็จะมีเมื่อกี้ก็มีไก่มีเพนกวินแล้วก็มีไก่ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็สีนะคะในตำแหน่งที่1นะคะ จากที่คุณครูอธิบายไปก็คือไก่เนี่ยจะมีสีส้มเขียว ตำแหน่งที่2เพนกวินสีอะไรคะ สีดำขาว ตำแหน่งที่3ก็จะเป็นไก่ส้มส้ม ตำแหน่งที่4เพนกวินดำขาว แล้วตำแหน่งที่5และ6นะคะ เป็นตำแหน่งที่นักเรียนต้องหาพร้อมกับบอกตัวละครและก็สี ตำแหน่งที่7ค่ะ ไก่สีส้มส้ม ลำดับที่8เพนกวินสีดำขาว ลำดับที่9ไก่ส้มเขียว และลำดับสุดท้ายลำดับที่10จะไปจบที่เพนกวินสีดำขาว นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปพิจารณาหาพร้อมกันค่ะ 4. การออกแบบลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้ข้อความ นะคะลำดับแรกเราสังเกตลำดับตำแหน่งภาพ ตำแหน่งภาพที่ 1 3 7 9 จะเป็นภาพไก่ ถูกต้องไหมคะ 1 3 7 9 จะเป็นภาพไก่ ดังนั้นจึงจะสรุปได้ว่าตำแหน่งที่ 5 ก็ควรจะเป็นอะไรคะ ก็ควรจะเป็นไก่ ถูกต้องไหมคะ ตำแหน่งที่ 5 เป็นไก่ สำหรับสีของไก่ จะเป็นการสลับกันไปมาระหว่างสีส้มเขียวกับสีส้มส้ม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตำแหน่งที่ 5 ก็จะเป็นสี ส้มเขียว เพราะว่ามันจะเป็นการสลับที่ตำแหน่งนะคะ ก็สลับกันไปมาไปมาระหว่างส้มเขียวส้มส้มส้มเขียวส้มส้ม และมันจะมาลงจุด ที่ว่าตำแหน่งที่ 5 จะเป็นสีส้มเขียว ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่ 2 สังเกตลำดับตำแหน่งภาพที่ 2 4 8 10 เป็นภาพของเพนกวิน อันนี้เลขคู่นะคะ 2 4 8 10 จะเป็นเพนกวิน ตำแหน่งที่ขาดหายไปในเลขคู่ก็คือตำแหน่งที่ 6 เพราะฉะนั้นเราจึงจะพอสรุปได้ว่าตำแหน่งที่ 6 ก็ควรจะเป็น เพนกวิน สำหรับสีของเพนกวิน อันนี้ง่ายมากค่ะ สีของเพนกวินก็คือจะเหมือนกันทุกตัว สีอะไรคะ สีเพนกวินก็คือจะเป็นสี ดำขาว เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า สี ตำแหน่งที่ 6 คือเพนกวิน เป็นสี ดำขาว ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกม OX นะคะ นักเรียนเคยเล่น OX หรือไม่ ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ คงจะเคยเล่นเกมนี้กัน แล้วนักเรียนจะมีวิธีการเล่นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ซึ่ง OX จะเป็นเกมกระดาษชนิดหนึ่ง นะคะ ซึ่งผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะต้องผลัดกันนะคะ เขียนหรือว่าวาง O แล้วก็ X นะคะ ก็จะเป็นตามตารางนะคะ โดย กระดาษจะมีขนาด3คูณ3ช่องนะคะ ก็คือ แนวตั้ง 3 และก็แนวนอนอีก 3 นะคะ ก็จะมีขนาด 3 คูณ3ช่อง ก็จะมีช่องทั้งหมดกี่ช่องคะ ก็จะมีช่องทั้งหมด 9 ช่องนะคะ โดย ผู้เล่นนะคะ ผลัดกันวาง O และก็ X ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่พัฒนาในด้านทักษะความคิดอย่างเป็นระบบ และเน้นการแก้ปัญหาด้วยการวางแผนก่อนที่จะลงมือทำ ซึ่งเมื่อเกิดปัญหาในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ก็คือ พูดง่ายๆว่าต้องการเน้นให้นักเรียนรู้จักคิดและก็การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ ก่อนที่จะลงมือ ทำ ซึ่ง 1. การวาง X หรือ O อย่างไรให้ได้เป็น ก็คือให้ได้เป็นแนวตรงและก็แนวทะแยง ก่อนที่ผู้เล่นอีกฝ่ายนะคะ จะได้ลงมือเล่นนะคะ 2. การแยกส่วนประกอบของปัญหา ให้แบ่งแยกตำแหน่ง การวาง และการหาโอกาสที่จะชนะของแต่ละตำแหน่งสำหรับเกม OX ที่จะทำให้เราสามารถชนะได้ก็จะประกอบด้วย 8 ตำแหน่งอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยแนวตั้ง 3 แนวนอน 3 แล้วก็มีแบบเส้นทะแยงอีก 2 ก็จะรวมเป็น 8 ตำแหน่ง โดยเราจะต้องหาโอกาสที่จะชนะของแต่ละตำแหน่ง โดยนับจำนวนเส้นที่ผ่านตัวอักษรในแต่ละตัวซึ่งตารางนะคะ ตารางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็จะเป็นตารางตำแหน่งแล้วนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะชนะในตำแหน่ง A ก็จะมีโอกาสชนะ 3 นะคะ 3 ครั้ง 3 ตำแหน่งนะคะ ก็คือ B 2 C 3 D 2 E 4 F 2 G 3 H 2 แล้วก็ I 3 ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ โอกาสที่จะชนะก็จะเป็นตำแหน่งที่ E นะคะถ้านักเรียนจำภาพไม่ได้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเลื่อนวิดีโอกลับไปดูในตำแหน่งที่ E ใหม่นะคะว่าตำแหน่งที่เราจะเล่นเกม OX ชนะก็คือตำแหน่ง E นะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถใช้เป็นทักษะนะคะ ในการที่จะไปใช้ในการเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อรับสมองนะคะกับเพื่อนๆได้นะคะ ตัวนี้ การหารูปแบบของปัญหา ควรเลือกทำเครื่องหมายในตำแหน่งที่มีโอกาสชนะมากที่สุด และเราก็ควรที่จะป้องกันไม่ให้ผู้เล่นอีกฝ่ายมีโอกาสที่จะชนะเราด้วย 4. การออกแบบลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้ข้อความ ซึ่งเกมแต่ละชนิดจะมีเงื่อนไข ซึ่งเป็นความสำคัญของเกม มีรูปแบบที่เฉพาะเพื่อเป็นเงื่อนไขให้ผู้เล่นได้ใช้การคิดวิเคราะห์ แยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ และเรียงลำดับความสำคัญของเกม เพื่อให้เกิดการคิดการวางแผน ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น จะเห็นว่าหากเราใช้แนวคิดเชิงคำนวณมาพิจารณาในการวางแผน การเล่นก่อนแล้ว จะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างมีระบบ ไม่สับสน แล้วก็ไม่ตกใจนะคะ นักเรียนนะคะไปลองใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ในการวางแผนการเล่นเกม หรือการแก้ปัญหาการทำงานอื่นๆ เช่นนำไปเล่นเกม OX โปรแกรมที่มีการคำนวณ โปรแกรมที่มีตัวละครหลายตัว และมีการสั่งงานที่แตกต่างกัน หรือมีการสื่อสารระหว่างกัน การเดินทางไปโรงเรียนโดยวิธีการต่างๆกันได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการบรรยายความรู้เรื่องการใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาเกม OX สำหรับกิจกรรมของวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะก็คือการใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการทำงานนะคะหรือแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนมีนะคะอธิบายแนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหา นะคะ ในการทำงานแล้วก็บอกขั้นตอนในการแก้ปัญหาซึ่งต้นคลิปคุณครูก็จะอธิบายนะคะเกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณในการทำงานหรือการแก้ปัญหาไว้แล้วนะคะก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปในสมุดนะคะสำหรับโจทย์ที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะจากนั้นนะคะคนที่เสร็จแล้วก็คืออย่าลืม นะคะถ่ายรูปส่งให้กับครูด้วยและเราไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงของวันนี้สวัสดี